พูดถึงวิธีการกลโกงของแท็กซี่กับผู้โดยสารเนี่ยเอาแบบวิธีโกงเป็นยังไง
อืม
ถ้าโกงก็คือโกงมิเตอร์
บ้าง
อืม
ใช้มิเตอร์ต่อสาย3เส้น
อ๋อ
เท่าที่เห็นแต่อันเนี้ยน้องๆหรือว่าคนต่างจังหวัดเนี่ยสังเกตดูยาก
มิ สมมติมิเตอร์เป็นอย่างนี้
มิเตอร์เนี่ยมันจะมี ข้างล่าง มันต้องเอามาให้ดูเนาะ
เหรอ
อธิบายยาก
เออฮะ
ถึงบอกก็ไม่รู้หรอก
ครับ
เพราะบางทีมันอยู่ไกลไฟมันต้องดูไฟกระพริบ
อ๋
อืม
ไฟจากไฟกระพริบ
อ
มันต้องดูว่าช่องไหนจำนวน
กิโล
เวลา
อืม
อืม
ช่องไหน เป็นตัวเลขของกิโล
อืม
อ๋อ
กดพอกดปั๊บ35 บาทขึ้นเป็นตัวเลขสีแดง
ครับ
อืม
ขับรถไปปุ๊บไอตัวกิโลมันก็จะดิ้น เป็นลูกน้ำจุดแดงๆ
กระพริบกระพริบ
กระพริบกระพริบอันนี้คือปกติ
ครับ
แต่ถ้ารถจอดเมื่อไหร่
อืม ครับ
เวลาจะเดิน ตึบ ตึบตึบแต่ไอตัวกระพริบของกิโลหยุด
ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ไอตัวกระพริบของเวลามี2จุด
อ๋อ
จะกระพริบพร้อมกัน
อ๋อกระพริบแทนอืม
1 นาทีขึ้น2 บาท
อืม
ขึ้นนาทีละ2 บาท
ครับ
อืม
ดูอะไรเล็บตัดมาแล้ว
นี่กระพริบกระพริบอย่างนี้
จับกวาดยา <laughs> พูดถึง
อืม
ไฟมันกระพริบถ้า รถจอด
เออ
ต้อง
เดี๋ยวขอ
เวลาขึ้น
รถจอดขออนุญาตหน่อยไหม
ทำไม
ไอ <coughs> แป้งเข้าคอ
อืม
ตายซะเล่นซะคนเดียวเลย ไฟกระพริบ
ไม่เบื่อชาวบ้าน
ไฟ เวลารถจอดเนี่ยไฟจะกระพริบตรงเวลา
ครับ
เวลาจะขึ้น
ครับผม
จากศูนย์ก็จะเป็นแบบ1 นาทีถ้า1 นาทีปุ๊บเนี่ย
อืม
จะขึ้นมาอีก2 บาท
อ๋อ
จากไม่รู้จากใส่49ก็เป็น51
อื
อืม
ทำนองนี้ติด
อืม
ม
นานก็ขึ้นเยอะ
ครับ
นาทีละ2 บาทดูเอาแต่ถ้าเกิด
ครับ
กระพริบทั้ง2อย่างเลย
อุ้ย
อ้าว
คุณโดนแล้ว
อ๋อมิเตอร์โกงพี่สองอย่างเลย
2อย่างเลย
ในภาษาของแท็กซี่เนี่ยมิเตอร์นั้นเขาเรียกมิเตอร์อะไร
อืม
เทอร์โบ
ฮะ
อ๋อกระพริบทั้งสอง
ไงมีเทอร์โบ
แต่ไอคนขับมันจะใช้กับคนที่โง่ๆเซ่อ
อย่างเลยนะ
อ่า
ๆดูสี
อืม
หมายความว่า ดูหน้าไอคนขึ้น
ครับ
ถ้าขาวผ่องเป็นยองใยสาวออฟฟิศเขาไม่ทำ
อ๋อ
เอามา
อ๋อ
พวกนี้รู้ทัน
อ๋
แล้วถ้า
แต่
อ
ขาวแบบเนี้ยขาวแบบเนี้ย
ถ้าขาวอย่างนี้ใส่เสื้อแบบนี้มาจากทางสุรินทร์
อ๋ออ๋อ
อืม
โดนแน่
โอ้โห
เมียนประเมียนประ
นี่เขาทำก็คือดูสี
โอ้
ผิว
อืม
เข้ากรุงเทพนี่แต่งตัวอย่างนี้ไม่ได้เลยใช่ไหม
โดนเลย
อืม
คือแท็กซี่เขาจะกินเลยโกงเลย
ถ้ามันมีพร้อมมา
มี อ๋อมีโอกาสจังหวะ
หรือมาเหมาะโอ้โหไหนนะมินบุรีมินนู่น
เอายามาแตะหรือเปล่าเอายาอะไรมาแตะหรือเปล่าจับเนี่ย
ไม่มี
เหรอ
อ๋อมือคุยเฉย
โทรจับนี่ต้องไปล้างน้ำอุ่นนะเนี่ย
อ๋อ เหรอ
ทำไมอ่ะ
ติดเชื้อโรค
เฮ้ยไม่มีแบคทีเรีย
แล้ว
ปลอดสาร
แต่ทีนี้ว่าจะพูดถึงการโกงเนี่ย
ครับ
มันไม่โกงกันหรอก
เอาถ้าอย่างเงี้ยไปมีนบุรีเมื่อกี้
แต่มันกดอ๋อ
เอาอย่างมีนบุรีนะเนี่ยอ่าฮะ
ถ้าบอกไปบินบุรี ถ้าดูสีผิวแล้ว
อ่า
อืม
ฝันได้
ฟันยังไง
ดำอย่างเองอย่างเงี้ยมาจากสุรินทร์เพิ่งจะเข้ากรุงเทพไม่เกิน2 ครั้ง
อ่า
อ่า
โอ้
ผมไปมีนบุรี
มินนู่นน่ะเหรอนู่นน่ะเหรอเหมือนไก่ไหม มิ
อืม
เออ
นนู่นน่ะเหรอไก่นะ
โอ้ ครับ
มิเตอร์ไปไม่เกิน200 พี่แกเรียกเลย480
อืม
เอ้าไม่คอมพิวเตอร์ไปล่ะ
อ้าวมันไกลนะไอ้หนู
เออเหรอ
รถมันติด
มันจะมากกว่าอะไรเงี้ยใช่ไหมมันจะมากกว่าจะเสียมากกว่า
อ๋อ
480 480 นี่
เห็นคนบ้านเดียวกันเองอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋อ
อีก20 บาทก็500แล้ว
อ๋อโอเคโอเคโอเคงั้น480ก็480
อืม
400ได้ไหม
อ๋อมีต่อด้วย
มีสมมตินะ
อ่า
คนไม่รู้อะเนาะ
อืม
อืม
ได้ถ้าจะไม่ได้อะเห็นไหม
อืม
เออ
ได้ตั้งครึ่งตัว
อืม
วันนั้นผมขนาดแค่โบกนะที่แท็กซี่ของคุณแต่เป็นสีเขียวเหลืองผมก็โบก ฟึ่ง อีกคันโบก
ไม่เห็น
เปิดมาเปิดมาเปิดกระจกมาแล้วบอกคือเราจะ เปิด เปิดประตูนะ
อ่ะ
เราก็ คุยแค่คำ
มันไม่รับมัน
สองคำ
ไม่รับแกแน่เลยถ้าสภาพอย่างเงี้ย
จริงๆมันคือเราก็อาศัยเมาหน่อยแต่คราวนี้จะกลับคือไม่ขับรถกลับไงขับแท็กซี่ก็
อ่า
พี่ครับขอไฟต่อบุหรี่หน่อยเพราะว่า ผมจะไปต่อกับยากันยุงคือจริงๆผมไม่สูบบุหรี่แค่นั้นฮะมันด่าจะวางปืนยิงเรา
ดีไม่ถีบออกมา
เป็นฉันน่าจะแกล้งหักใส่นะ
เออ
ถ้ารู้กันนะเออ
อันดับแรกเลยก่อนขึ้นแท็กซี่ต้องถามเลยว่า
เออ
น้ากดมิเตอร์ไหม
เออ
น้า ไปมิเตอร์หรือเปล่า
เออ
อืม
ปากเราเนี่ยพูดสักนิดนึง
ครับ
เรียกเขาดีๆถ้าเป็นผู้โดยสารนะ
ครับ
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 ไม่ต้องกลัวเขาหรอกถามเลยลุงครับลุง เปิดมิเตอร์เปล่า
อืม
อืม
ลุงจ๋าลุงวิ่งมิเตอร์หรือเปล่าจ๊ะ
อืม
ถามเขาเลยถามเขาดีๆเขาจะกดมิเตอร์หรือไม่กดเดี๋ยวเขาจะบอกเราเอง
อ๋
ครับ
ถ้าเกิดเขาไม่กด
อ
อ้าวแล้วน้าจะไปยังไง
อืม
อืม
อ๋อก็กดมิเตอร์แต่บวก50 บาทสมมติมีข้าวสารมีของมา
อืม
อืมอืม
ไม่น่าเกลียด
อ๋อ ครับ
ก็ไม่เป็นไร
ใช่
ครับ
แต่อย่าไปเอาเขาทิ้ง700 800 มากไป
โอ้เหมาอย่างนั้นนะ
อืมใช่ใช่
อืม
มันมากมีนะมีคนทำนะและอีกอย่างหนึ่งไอ้ของพวกนี้เตือนใครไม่ได้หรอก
อืม
แล้วจะเตือนใครอ่ะ
เพราะ ตำรวจในท้องที่บางซื่อเนี่ยเขาก็รู้ดีเลย
ครับ โอ้
ตำรวจจราจรกลางเนี่ย
ครับ
เออ
เขาก็รู้ดีเลย
เออ
จุดไหนของหมอชิด
อ่ะฮะ
ที่มีเหมา ไม่
เออ
เออ
ต้องให้ผมพูด
เออ
พวกคุณตำรวจจราจรน่ะรู้ดีเพราะเช้าๆคุณยังไปเก็บเขาเลยคันละ10
อ่าครับ
บาท
อ่า
หา
อีตรงนั้นแหละ
หาเรื่องเอ้ยหาเรื่องให้ชาวคณะหรือเปล่า
เออ
อีตรงนั้นแหละ
เฮ้ย
จริง
เหรอ
ใช่เปล่า
ๆจริงๆสน.บางซื่อตำรวจจราจร
เห็นเหรอ
รู้
แน่ใจ
แน่ใจ
ชัวร์เลย
ทางแหมไม่พูดดีกว่าเอานะ
เออ
ตำรวจรู้แล้วกัน
ครับ
อืม
ตรงไหนมีตรงไหนไม่มี35 ไร่
อืม
อืมใช่เปล่า
โอ้
35 ไร่เขาไปกันหมดแล้วไอ้นี่ยังไม่ออกเลย
โอ้ นี่เขาไม่พูดนะเขาราย
ทำไม
รอเหมา
ละเอียดอืม
เอ้าทำรอเหมาทำไมอ่ะก็ใส่มิเตอร์
อีตรงนั้นน่ะมันไม่ใช่เป็นรถที่ว่าจะเข้าไปบริษัทไม่ใช่ชานทัวร์
ครับ อืม
ชานทัวร์ของเขามีใต้สะพานลอย
อ่าฮะ
อืม
ของไอ้ อะไรอ่ะอีตรงนู้นน่ะอีตรงก่อนจะเข้ามานะเขาอะไรอ่ะ
นคร
ทุกคน
นคร
ชัย
นครชัย
ชัยแอร์ก็มีของเขา
อ่า อ่า
อ่า
สมบัติทัวร์ก็มีของเขาแต่ไอ้พวกนี้เป็นรถที่แบบเสริม
อืม อ๋อ
อ๋อ
รถร่วม
ไปส่ง35 ไร่
วิ่งร่วมอ๋อ
อ๋อ
ส่งฝั่งตรงข้ามหมอชิด
ครับ
อ๋อ
พอลงมาปุ๊บพี่แกก็ขับด้านข้างแล้วกดซะ
อือ
อ๋อ
200 ขาใหญ่เท่านั้นแหละ
หือ อื
นั่นคือเนี่ย
ม
แล้วแท็กซี่ที่จะเหมา ก็คืออยู่แถวๆนั้นน่ะ
อ๋อ
เออ
เขาก็รู้
รู้กัน
กันแต่จริงๆแล้วเนี่ย เอาแต่พอหอมปากหอมคอบวก 50 บาทก็พอแล้ว
อ๋อ
ครับผม
อ๋อ
ก็ เทศกาลนะ
เออ
นั่นคือวิธีโกงของแท็กซี่ก็มีแค่นั้นแต่บางทีแท็กซี่จะมีวิธียังไงถ้าเกิดมีการจี้เกิดวิ่งไปทางด่าน วิ่งไปทางด่านเนี่ย เขาจะบอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไง
อ๋อกรณีโดนจี้
กรณีโดนจี้แท็กซี่โดนผู้โดยสารจี้
โดนผู้โดยสารจี้ อ้าว ดำเนินการ
มีการตับไฟบอกกับตำรวจ
จัด
อยู่ในรถนั่นเหรอ
มี สมมติขับรถอยู่อย่างเงี้ยคือมีคนเขาจี้ไปใช่ไหมล่ะ
อืม
อยู่ในรถกำลังจี้กันอยู่เนี่ย
เออ
ผ่าน
อืม
จี้กันเออผ่านด่าน
ด่าน เปิดกระจกเอามือห้อยลงไป
อืม
อ่าฮะ คือจะรู้เลยใช่ไหม
ก็ส่งซิกกันหน่อยหนึ่งก็ได้มองหน้าก็
เออ
แบบโอ้ยถึงตรงด่านแล้วมันก็ต้องเอาตัวรอดได้แล้วแท็
แล้วไฟกระโปรงมัน
ไม่น่ายาก
กซี่ไม่ใช่คนโง่เลย
ใช่ใช่
คุณรู้ไหมนะ
ฉลาดทั้งนั้น
เนี่ยปืนจ่อหัวหรืออะไรเงี้
ตำรวจก็เห็น
อุ้ย
ยจะมีอยู่
นะดิ
แต่ผ่านด่านนี่มันจะยาก
เอาก็มีดจ่อหัวจะไปด่านอะไรล่ะ
อืม
เออแล้วแท็กซี่จะมีวิธีบอกกับตำรวจยังไงหรือคนบอกไอ้คนข้างทางรู้ได้ไงว่าช่วยแจ้งตำรวจหน่อยมันจะต้องมีนะเพราะว่าแท็กซี่
อืมอืมอืม
จะไปหลอกเขาอย่างเดียวก็ไม่ได้แท็กซี่ก็มีโดนปล้นโดนจี้เหมือนกัน
มันจะมีไหวพริบปฏิภาณในตัวของเขาเอง
อ๋อ
ถ้าเขาอ่านเกมแล้วว่า ไปเที่ยวนี้เสี่ยงอันตราย
อ่า
วอในรถก็ใช้ได้
อืม
อ๋อ
ภาษาเลขอ่ะ
ครับโค้ดวอลโค้ดวอลเขาเรียกโค้ดวอลอืม
โค้ดวออ่ะภาษาเลขอ่ะ
อ่ะถ้าเกิดเขาจี้ห้ามแตะต้องสิ่งของอะไรเด็ดขาดนอกจากพวงมาลัยอย่างเดียวแล้วจะทำยังไง
อืม อันนี้มันก็
ไม่งั้นลุงตาย
แก๊ส โอ้โหวิ่งวิ่งไปท็อปแก๊สหมดผลักไปเป็นตัวกลาง
อ่า
สวิตช์มันจะมีอย่างนี้ถ้าทำไว้ดันไปข้างหน้าเป็นน้ำมัน
ใช่ ใช่ ครับ
ดันมาหลังเป็นแก๊สยุงกลางดับ
อืม ดับ
ก็ผลักสะกิดนิดเดียวมันก็ไม่รู้แล้ว
เออ
ในขณะที่พูดกันไอ้หนูอย่าทำลุงนะลุง
อ่า
อืม
อันงี้แหมเอามือสะกิดนิดเดียวเองพอวิ่งไปสักพักอึดใจเดียวก็พืชก็พลาด
ใช่ อืม
ดับไว้หนู ลงไปแล้ว
หนีเลย
อ๋อ
ฮะ
เออ
มันก็
แล้วถ้าเกิดบอกว่าลุงต้องทำให้รถติดไม่งั้นลุงตาย
ฮะ
โอ้โห
โอ้ไม่ยากเลยหนูเดี๋ยวเองวางมีดก่อนไป
เออ
อ่ะ
เดี๋ยวเอางี้เองอยู่ตรงนี้นะเองดูตรงดูตรงเกที่ว่าไอ้เกเนี่ยมัน
อ่า อ่า
หลอกล่อมันดิ
อ๋อ
เออ
วิธีการต้องใช้วิจารณญาณของตนเอง
ถูกต้อง
ช่วยกันช่วยกัน
โอ
เอ้ยยืมมีดแป๊บนี้เอา
้
อืม
ไปทำอะไรแทงมึงเนี่ย
เออ
ก็ เออมัน
อ่า
อะไร
มันก็ต้อง
เออเพราะว่าอันตรายที่สุด
ครับ
คือคนขับแท็กซี่เนี่ยเวลาขับรถเนี่ยมือจะอยู่กับพวงมาลัยใช่ไหมล่ะแล้วสายตาก็จะมองไปข้างหน้าแต่
อืมอืมอืม
แกไม่ได้เคยอยู่
ข้างหลัง
แต่
วงการแท็กซี่
แต่
ก็ไม่รู้ไง
ไปฟังแท็กซี่เขาคุยกันเนี่ย
นี่แต่
เออ
แท็กซี่ตัวอันตรายทั้งนั้น
เหรอ
เก๋าเกมทำเป็นรู้มาก
อ๋อ อ๋อ
เออ
และไอ้เรื่องแค่นี้เอาตัวรอดไม่ได้เหรอมันก็โง่แล้ว
อ่า อืม
ก็เขาจี้กันบ่อยเห็นตายกันบ่อยเหมือนกันนะแท็กซี่อ่ะเพราะอะไร
มันเล่นคนอายุมาก
ใช่มันจะเลือกทำ
50 อัพ
อืม
สู้ไม่ไหว
แล้วผู้หญิง
ถ้าลำวังอย่างผมอย่างคุณโย่งแน่นๆอย่างเงี้ยมันกล้าไหมเนี่ยลงไปยืนแล้วไอ้นี่สูงอย่างกับต้นไข่เน่า
เหรอ
มีนะใครเนาะ
สูงท่วมหลังคารถอย่างเงี้ย
เขาเลือกคนเหรอ
โอ้ย
มันเลือก
แล้ว
มันไม่ทำ
มันเลือกมันเลือก
แท็กซี่ผู้หญิงมีไหมตอนนี้
มี
มี
ยังมีขับอยู่เหรอ
ไอ้น้องคนนั้น
โอ้เยอะเยอะเยอะตอนนี้แท็กซี่ผู้หญิงก็คือค่อนข้างจะมาหากินทางนี้เยอะ
ยังสอนไปเลยที่ปั๊มเนี่ย เยอะครับ
แต่คือแนะนำนิดนึงถ้าเป็นแท็กซี่ผู้หญิงอะให้ขับกลางวันก่อนดีกว่าอย่าขับกลางคืนเลย
กลางคืนก็มีเจอกันบ่อยๆ
กลางคืนมันก็คือต้องแบบรู้แกวผู้โดยสารนิดนึงคือการจะดูแกวผู้โดยสารที่จะจี้ไม่จี้เนี่ยผมเคยมีเหตุการณ์นิดนึงคือเขาขึ้นมาเนี่ยปุ๊บขึ้นมาสองคนจะขึ้นนั่งหน้าซ้ายหนึ่งคนข้างหลังเนี่ยประกบประกบปุ๊บปิดหลังผมเลย
โอ้
พอปิดข้างหลังเนี่ยคือผมขับ เบาะขวา
อืม
เบาะซ้ายเนี่ยขึ้นมาหนึ่งคน
ครับ
แล้วบอกพี่ไปทางนี้แต่ไม่บอกทาง
ครับ
คือคุมเครือ
อืม
ไอ้คนหลังขยับมานั่งหลัง
ครับ
ผมก็จะบอกว่าน้องอย่านั่งหลังเบาะเพราะว่ามันมองไม่เห็นกระจกหลังเราจะบอกเขา
อืม เออ ใช่
ให้ขยับมานั่งซ้าย
ครับ
ถ้าขยับมานั่งซ้ายถ้าเกิดมีอาการเหตุการณ์ที่แบบตุกติกอ่ะ
อืม
เราก็พยายามหาเข้าปั๊มเอ้ยเดี๋ยวขอเข้าปั๊มหน่อย
เอาอย่างนี้กันอันนี้คือวิจารณญาณของคนนะครับสำหรับวันนี้
ปิดทาง อืมถูกต้อง
ก็ขอให้เที่ยวสงกรานต์กันปลายๆก็แล้วกัน
ก่อนลงรถน่ะก่อนลงรถเตือนนิดนึง
วันนี้ ครับ
เขา
ครับ
ตั้งสติก่อนเลยอีก5
ลืมของ
นาทีจะถึงที่แล้วจะลง
อืม
อ่า
รถแล้วแท็กซี่เนี่ยตั้งสติเลยว่าคุณขึ้นมานะคุณนำของมีค่าหรือว่าของฝากข้าวสาร
อ่า อ่า อืม
กระเป๋าเอาขึ้นมากี่อย่างเอาลงให้ครบ
อืมอืม
อย่าลืมไว้
อืม ครับวันนี้พวกเราสามคนผมตายสิมิติกับ
นะครับ
ผมโย่งกู้ภัยครับ
เฮ้ยแต่คนนั้นเขาเป็นอะไรเขานะ
ผมไผ่พันเขียว
ผมพันเขียวสายพันเขียวครับ
ลาก่อนครับสวัสดีครับโอ้ยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไปเล่นต่อเร็วเดี๋ยวไปสงกรานต์
เอาดิ
เดี๋ยวกลับมาเจอกัน
มอญนะ
เอาไป
วัน
พระประแดง